โอเคมาเร่งสวัสดีนะฮะ วันนี้เรามาอยู่กับเกม Archero นะฮะ ใน part ที่สองนะครับ โอเค เราจะมาเปลี่ยน ตัวเล่นนะฮะ เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะ แนะนำไปเรื่อยๆนะฮะ ผมยังไม่มีครบทุกตัวหรอก แต่ว่า ปกติแล้วก็มี จำนวนหนึ่งอะ มีของจำนวนหนึ่งที่จะพอรีวิวได้นะ โอเค เรามาเปลี่ยนสัตว์เลี้ยงก่อนนะฮะ เป็นตัวไฟกับตัวลมนะ อืม นะฮะ เราก็เปลี่ยนอาวุธ เปลี่ยนหนังสือด้วยไหม อันนี้ เป็นแหวนนะฮะ มันจะต้านทาน damage สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็แหวนอินซีนะ เพิ่มความเร็วในการโจมตี ห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ อืม แล้วก็มีบวกโจมตีอะไรก็ว่าไปนะ แหวนแต่ละอย่างก็ไม่เหมือนกันนะฮะ อย่างหมาป่าก็เพิ่ม critical นะ ห้าเปอร์เซ็นต์ อืม ถ้าสวมสองอันก็ สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ นั่นแหละ แล้วก็มีสิงโตไว้สำหรับตีบอสนะ งูไว้สำหรับหลบหลีกนะฮะ อืม จะเห็นนะว่างูเพิ่มหลบหลีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ จริงๆอะผมเป็นสายหลบหลีกเว้ย เออ แต่ว่าด้วยตัวพวกนี้มันไม่เก่งทางด้านหลบหลีกนะ ผมก็เลยไม่ใส่ตัวงูนะฮะ มันจะมีตัวแมว part แรกที่ผมเปิดให้ดูนี่แหละ ที่มัน มี skill การหลบหลีกนะ อืม โอเค จะเห็นว่า ถ้าพลังต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ จะเพิ่มการหลบหลีกเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ อืม ซึ่งตัว skill ที่มีการหลบหลีกของผมนะ ก็คือ skill แมวนะฮะ อืม skill แมวเนี่ยจะมีการหลบหลีกอยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ อืม บวกกันกับแหวนกับเสื้อกับอะไรนะ ผมจะได้อยู่ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ อืม จะเห็นว่างู งูมีเจ็ดนะฮะ สองอันรวมกันก็สิบสี่นะฮะ อืม แล้วก็ บวกกับสร้อยคอนะฮะ ยี่สิบ นะ ก็เป็น สามสิบสี่ นะฮะ แล้วตัวแมวมีอยู่ห้านะฮะ อ่ะ แล้วก็มีเสื้อหลบหลีกอีกนะฮะ เจ็ด นะฮะ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด แมวอีกเป็น ยี่สิบหก นะฮะ สร้อยคออีกเป็น สี่สิบหก นะฮะ แล้วก็เปลี่ยนแหวนนะฮะ แหวนผม ปกติผมจะเป็นแหวนนี้นะ อืม เป็นร่างโคลนนะฮะ มาห้องแรกปุ๊บก็จะเป็นร่างโคลนมาเลย แต่ว่าตอนนี้มาจะเป็นอีกแหวนหนึ่งก็คือเป็นแหวน มาถึงจะยิงได้สองช็อตนะฮะ แต่เราจะมารีวิว แหวนร่างโคลนก่อนนะฮะ คือเข้าห้องมาปุ๊บจะมีร่างโคลนมาเลยหนึ่งร่างนะฮะ แต่ร่างโคลนเราจะถือธนู เนี่ยนะ จะเห็นว่าด้านขวาผมมีร่างโคลนมาเลยหนึ่งร่าง อ่า speed แล้วกันมา แล้วก็ตัวแมวคลิกจะมีการปล่อยแมวมานะ อืม แมวนี้จะผ่านวิ่งผ่าน น้ำและกำแพงนะฮะ คือยิงทะลุกำแพงอะว่างั้นเถอะ เอา เอาความมืดอวนมาก็ได้มา เหมือนโฟเรนยิงติดไฟนะฮะ อีกตัวหนึ่งก็จะยิงติดพิษนะ แต่ตัวนี้จะยิงออกมาปล่อยแมวนะ ซึ่งแมวจะไม่ออกมาทุกครั้งนะ แมวจะออกมาบ้างเป็นบางครั้งนะฮะ อืม แล้วมันจะแมวจะวิ่งเข้าไปชนศัตรูนะ ทำให้ระเบิดนะ อืม ไว้สำหรับยิงทะลุได้นะ วิ่งทะลุกำแพงไม่เอา มาทำไม อืม ไม่มีของดีเลย เอาธนูด้านหลังก็ได้มา ธนูด้านหลังเผื่อตอนโดนล้อมนะ ซึ่งตอนนี้ไม่ค่อยดีนะ เพราะเรามีแต่ด้านหน้าเราไม่มีตัวอยู่ด้านหลัง มันไว้ด่านที่เราโดนมาเป็นเวฟอะ อืม ตอนนี้เราก็วิ่งชนอย่างเดียว เอา เอาเวทชนเราเนี่ย วิ่งไปชนศัตรูนะฮะ ไม่มีเลย เอามา เอาดาบมา วิ่งชน วิ่งชน ใคร ใคร ใครเข้าใกล้เรา ตาย ตายไปซะ ไม่ ไม่หมด มัลติช็อต มา มัลติช็อตก็ยิงมาสองช็อตนะฮะ ตอนนี้ไม่ค่อยสนแล้ว เน้นวิ่งชน มา บอส วิ่งชน วิ่งชนเป็นตาย ผมอัพแมวจนเลเวลแปดสิบแล้วแล้วนั่นแหละ ก็เลยค่อนข้างแรงอยู่ เอาชิ่งมา วิ่งชน วิ่งชน ไม่สนใจ ใครมาขวางเราเจอวิ่งชนอย่างเดียวอืม อืม มา ไม่สนเฟ้ย ไม่สน ไม่สน เอา critical มา อืมไม่มี เอาธนูทะลวงมาก็ได้มา พอทีคราวนี้เราก็ไม่มี วงเวทมาอีกเลย เหมือนตัวเกมมันจะรู้ว่าเราจะสะสมวงเวทซะ มันเลยไม่ให้วงเวทเรามาอีกนะ จริงๆวงเวทนี้มีได้อยู่ประมาณ แปด น่าจะแปดธาตุ บอสก็ไม่เกี่ยว บอสก็วิ่งชนอย่างเดียว อย่าไม่ย้ำกับแมวนะเฟ้ย มาใครมา ไอ้พวกนี้ชอบมุดดินหนีนะ อืม โอ้ฉลับขึ้นมาเอาฉลับมาแต่ไม่ทันแล้วมั้ง วงเวทเรากวาดหมดแล้ว มาซี่มาซี่ จริงๆถ้าเราโดนศัตรูยิงแล้วเราหลบได้นะมันจะขึ้นว่าคำว่ามิสมาให้นะฮะ แต่ด้วยนะสถานการณ์ปัจจุบันแล้ว อย่าว่าแต่โดนศัตรูยิง ศัตรูได้เคลื่อนที่สักครั้งสองครั้งหรือเปล่ายังไม่รู้เลย มาถึงเราวิ่งใส่ตลอดนะฮะ โดนก็ลบหนึ่งนะฮะ ไม่โดนก็จะขึ้นว่ามิส ไม่ค่อยสนใจของนะฮะ ตอนนี้วิ่งผ่านด่านไปก่อน วิ่งไปเรื่อยๆ ไม่มีพวกวงเวทมาให้อีกเลย ตอนนี้มีสามนะ เนาหนามก็ไม่กลัวนะ อืมมาสิเอ็งหมุนมาข้าหมุนกลับเฟ้ย มา มีสามท่านะฮะตอนนี้มี วงแหวนสายฟ้านะฮะ วงแหวนธาตุมืดนะแล้วก็ วงแหวนธาตุพิษนะฮะ โดนกันจริงๆไอ้วงแหวนพวกนี้ก็มี skill ที่แตกต่างกันนะแต่ ด้วยความแรงของมันแล้วนะตอนนี้โดนศัตรูเป็นตายเท่ากันนะฮะ ศัตรูไอ้วงแหวนสายฟ้านะถ้าโดนศัตรูก็จะเป็นฟ้าผ่านะฮะ วงแหวนพิษโดนศัตรูศัตรูก็ได้ติดพิษนะจริงๆแล้วเนี่ยข้างล่างมันจะมี reset skill อยู่นะ ก็คือให้ reset skill ใหม่นะฮะ อืม ได้ครั้งหนึ่งต่อการเล่นครั้งหนึ่งนะฮะ เอาโล่มาแล้วกัน ไม่มีของดีเลย แต่หาวงแหวนไม่ได้ แล้วก็ ด้วยความมืดนะฮะถ้าโดนศัตรูแล้วก็จะศัตรูก็จะแผ่ความมืดออกมาโดนศัตรูข้างๆนะ แต่ด้วยความเร็วระดับนี้แล้ว มันก็เลยมองไม่เห็นนะฮะ มาบอสใหญ่เราใช่ไหมห้าสิบ จบ ผ่านนะ โอเค ต่อไป เราจะเปลี่ยนฮีโร่นะฮะไปเป็น เนี่ยนะมันจะปล่อยแมวนะครับ ซึ่งแมวเอแมวกิ๊กผมเลเวล แปดสิบเอ็ดนะสูงกว่าอันอื่นเลยเพราะผมใช้ตัวนี้นะฮะแล้วก็มาอีกอันหนึ่งคือทารานิสนะฮะ ทารานิสจะเน้นไปทางด้าน การโจมตีติดสายฟ้านะฮะเหมือนเทพทออะไรอย่างนี้แหละอืม ซึ่งคนก็ชอบใช้กันอยู่นะอืม ทารานิสผม เอา อาวุธ ดาบเลเซอร์ให้มันแล้วกัน หอกเลเซอร์นะฮะไม่ใช่ดาบ แล้วก็ใส่ แหวนป้องกัน damage กับงูนะฮะให้กับอินซีนะฮะเป็น ทำให้โจมตีเร็วขึ้นนะอืม แล้วก็ใส่ ของที่ผมใช้ประจำนะฮะก็คือเป็นผีโยนระเบิดข้ามกำแพงนะฮะแล้วก็ ค้างคาวยิงทะลุกำแพงนะฮะแล้วก็เป็นแหวน แหวนอะไรดี แหวนไฟแล้วกัน แหวนไฟคือการโจมตีศัตรูเผาศัตรูทั้งห้องนะฮะเป็นเวลา สามวิ สามตัว ตอนเข้าห้องครั้งแรกนะฮะ แล้วก็เป็นหนังสือนะฮะ หนังสือธนูแฉกนะฮะ ธนูแฉกเวลาเราฆ่าศัตรูถึงระดับหนึ่งนะฮะมันจะยิงธนูแฉกออกมานะฮะ เมื่อกี้มีชิ่งไม่เห็น เอาทะลวงก็ได้ไหม มาถึงก็ได้แต่ของไม่ดีอ๋อธนูทะลวงมานะฮะก็จะเป็นเลเซอร์ทะลวงนะ ยิงผ่านศัตรูไปนะฮะ มา นี่แน่นี่แน่ เลเซอร์ของเราสีม่วงนะฮะ เลเซอร์ข้างๆจะเป็นสีฟ้า จะคล้ายๆกันนะฮะแต่ไม่คล้ายวงเวทสายฟ้าอีกละโอ้ เอาอะไรดี เอาสายฟ้าก็ได้มา นี่แน่ชนให้ดูเลย Metal Shot กับชิ่ง เอาอะไรดี หรือวงเวทพิษ เอา Metal Shot มานะฮะ เราจะยิงออกมาเป็นสองช็อต แต่ว่าด้วยความที่มันเป็นเลเซอร์จะเห็นว่าเรายิงนานขึ้นแล้วกันแล้วมั้ง มันจะเป็นปิ้วๆ อืม ไม่ค่อยเห็นความแตกต่างนะฮะ แต่เราจะยิงนานขึ้นมานิดนึง อืม เนี่ยนะฮะ พอ หนังสือเต็มนะฮะ มันจะยิงออกมาเป็นแฉกให้เอง จากเส้นหนึ่งนะ ออกมาเป็นหลายแฉกเลยแหละ มันจะเพิ่มให้ทุกแฉกนะฮะ ตอนนี้เรามีด้านข้างแล้ว อืม อืม เป็นวงเวทไฟออกมา ตอนนี้มีสายฟ้ากับไฟนะฮะ เต็มแล้วนะครับ เต็มแล้วห้องต่อไปเราจะยิงออกมาเป็นแฉกครั้งแรก อืม นี่เลย วงเวทเราก็เริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆ ยืนให้โดนยิง เออ เอายิงมาข้างหลังแล้วกัน เอา speed มานะฮะ เมื่อกี้เราน่าเอา speed เนาะ คราวนี้จะเห็นเป็น ไฟเทคเลย นี่ก็เทคแล้ว ตอนนี้ก็ไฟเทคแล้วนะฮะ อืม อืม มา จะเห็นว่าค้างคาวเรายิงออกมาเป็นสองเส้นด้านหน้านะฮะ เพราะมัน มัน up skill random ตามเรานะ ก็คือเรา up skill แล้วมันมีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ที่จะได้รับ skill แบบ random นะฮะ มันก็อยู่ที่ว่ามันจะเลือก มันก็เลือกแบบ random ของมันนั่นแหละว่ามันจะเอาอะไรนะ อืม ตอนนี้ เลเซอร์เราชิ่ง ชิ่งเต็มห้องอ่ะ วิ่งเป็นไฟเทคกันเลยทีเดียว เลเซอร์เทคตามผับตามบาร์นะ อืม อืม ด่านนี้ น่าจะมีห้าสิบห้องเหมือนเดิมมั้ง อืม เอา level up มา level up นี้จะทำให้เรา level max สูงขึ้นนะฮะ สูงขึ้นมาสามเลเวลมั้งจากสิบเป็นสิบสาม หรือจากสิบสองเป็นสิบห้านี่แหละ อืม แล้วก็ทำให้เลเวลเราอัพเร็วขึ้น อืม สองทีเท่านั้น บอสก็บอสเถอะ ชิ่งมา อันนี้ชิ่งกระจุย อ่ะ โจมตีด้านหน้าขึ้นมาเส้นหนึ่ง มา ตอนนี้เพิ่มมากี่เส้นละ ดูไม่ออก มันมั่วเหลือเกิน มา มา สองเส้นใช่ไหม อืม เรายิงข้างหน้าสองเส้นนะฮะ สองหรือสามไม่รู้ อืม คิดเข้ามา อุ้ยอุ้ยอืม รัว รัวรัว มาธาตุมืด เนี่ย อันเนี้ยเต็ม อันเนี้ยเต็ม เต็มมาก มีไฟไฟฟ้านะฮะ ธาตุมืด พิษนะฮะ แล้วก็ เอ๊ะ น่าจะยังมีอัน น่าเออ ใช่ ยังมีอันนึงฮะ เป็นธาตุน้ำแข็ง แต่โดยปกติเราจะจะได้ยากมากเลยอ่ะ อืม จะได้โคตรยาก ได้ให้ครบเต็มสูบ ยากมาก เพราะว่ามันต้องอยู่ที่ดวงนี่แหละ เพราะมันแรนดอมมานะฮะ ถ้าแบบเต็มนี่ จะโคตรสวย สวยมาก แล้วจริงๆก็จะมีดาบหมุนรอบตัวด้วยนะฮะ อืม แต่ดาบหมุนรอบตัวนี้มันจะติดตัวมากนะ ต้องวิ่งเข้าไปชนอย่างเดียวเลย สปีดมา สี่ห้าแล้วนะฮะ ผมไม่รับปากนะ ว่าจะมี จะได้เห็นดาบแบบรอบตัวนะ เพราะว่ายิ่งด่านเยอะขึ้นไปเรื่อยๆ เราก็จะเห็น skill อะไรไม่รู้ skill บ้าบอ เพิ่มมาอีกไม่รู้เท่าไหร่นะ อย่างด้านซ้ายเนี่ย พลังน้อยถึงจะโจมตีมากขึ้นนะ อะไรที่บ้าบอมาก ต้องเป็นพลังโจมตีนะ คือต้องเน้นใกล้ตายมาก ถึงจะใช้ skill ได้ อ่ะ มา ชนมา โอเค จบไปนะ เอาชนะผู้เล่นไปทั้งหมดประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ โอเค แล้วก็ เฮลิกนะฮะ เฮลิกเหมือนกันนะครับ เวลา เอช พี น้อยนะ การโจมตีจะแรงขึ้นนะ ต้องแบบใกล้ตายอ่ะ นะ แล้วก็เอฟเฟกต์ของเขานะ คือ ทำให้เวลาเราเก็บหัวใจสีแดงนะ เราได้การฟื้นฟูที่มากขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ โอเค ไหนดูซิ เอาอะไรดี เอาเคียวไหม เอาเคียวใส่นะฮะ เคียวจะเน้นไปทางด้านการโจมตีที่แรงนะฮะ แต่ว่าจะโจมตีช้านะ อืม ลูกจะลูกกระสุนจะค่อนข้างช้านะครับ แต่ว่า พลังโจมตีจะแรงขึ้นนะ แล้วก็เป็นกำไลไฟแล้วกัน เผาศัตรูในห้องนะฮะ มีผลสองวินะ ที่มาครั้งแรก น้ำแข็งนะฮะ สุ่มแช่ตัวศัตรูในห้องนะฮะ สามถึงห้าตัวนาน หนึ่งจุดแปด วินะ คือน้อยมากอะ แล้วก็ตำราไฟนะฮะ คือยิงยิงไปแล้วพลังโจมตีจะแรงขึ้นนะ โอเค เราเปลี่ยนเป็นธนู เอ้ย เราเปลี่ยนเป็นแหวนน้ำแข็งนะฮะ ก็มาลุยด่านที่หกต่อ เออ ธนูทะแยงมาแล้วกันมา เป็นเคียวนะ ปลาเคียวเพิ่มขึ้นมาทะแยงซ้ายขวา เพิ่มมาอย่างละสองข้าง อย่างอย่างละอัน อ่า เป็นแบบแต่ ลุมเรานะ ห้าเวฟนะฮะ ห้องละห้าเวฟ มา จะเห็นว่า ยิงค่อนข้างช้านะฮะ แต่พลังโจมตีค่อนข้างดีนะฮะ แต่ส่วนตัวผมว่าผมชอบธนูเร็วๆมากกว่า นะ เอาเงาโคนมานะ แล้วก็ เอา level up มาแล้วกัน อย่างนี้ก็ น่าจะมีทั้งหมด ยี่สิบ ห้องนะฮะ ถ้าเป็นด่านแบบนี้ จริงๆมันจะมีบอกไว้หน้าด่านแล้วแหละ เพราะผมไม่ได้อ่าน นะ ยิงติด เห็นว่า ในแถบสีฟ้าเรานะฮะ เวลาเต็มปุ๊บมันจะใช้ทันทีนะ มันออโต้ใช้นะฮะ อืม ก็คือพอแถบเต็มเราจะยิงแรงขึ้นทันทีนะฮะ แล้วมันจะขึ้นง่ายกว่าพวกหนังสือ skill หรือหนังสือ น้ำแข็งนะฮะ ไม่ตาย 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 พอหนังสือ skill เต็มนี่ตายทันที เอายิงข้างหน้ามา ปกติ skill ผมก็ใช้ skill ทุกคนใช้ก็ใช้อยู่ประมาณนี้แหละ อืม ก็คือเน้นไปทางด้าน ธนูนะฮะ อันนี้ยิงออกมาเป็นสองอันแล้วด้านหน้า แล้วก็มีชิ่งนะ ชิ่งกำแพงนะ อืมอ่ะเอาด้านซ้ายกับขวามาแล้วกัน มาชิ่งกำแพงต่อ อืม ตอนนี้ยิงออกมา กระจายรัวๆ <laughs> ตัวขว้างระเบิดผมก็มีแฉกเหมือนกันนี่หว่า ตัวขว้างระเบิดผมยิงออกมาสามแฉกนะ แล้วก็ยิงปุ๊บเวลากระทบลงพื้นนะมันจะแตกออกมาอีกสามแฉกอีกทีหนึ่งนะฮะ นั้นคือ skill ของเลเวลสีทองนะ ถ้าเป็น อะไรที่ต่ำกว่าสีทองมันจะยิงออกมาแล้วก็ระเบิดลงพื้นแค่อันเดียวนะฮะ มันจะไม่ แตกแฉกออกมาอีกสามอัน ก็ถือได้ว่าเป็น ตัวที่ยิงทำ damage กลุ่มได้ค่อนข้างดีนะฮะ แต่ คิดกลับกันนะฮะว่าถ้ามีมอนที่ยิงออกมาแล้วก็ กระสุนแตกออกมาเป็นสามแฉกนะเราจะหลบยังไงนะฮะ นั่นแหละครับคือมอน เลเวลด่านหลังๆนะจะเป็นแบบนี้ เราแทบไม่ต้องหลบอ่ะ <laughs> มันหลบไม่ได้ ไม่มีอะไรไม่เอา เอา อมตะมาแล้วกัน เอาหัวใจมา อมตะนี้คือเวลา อยู่ในด่านสักพักนะมันจะ มี วงกลมสีเหลืองอย่างนี้ขึ้นมานะซึ่งตอนนี้วงกลมสีเหลืองขึ้นมาเนี่ยคือเราจะเป็นอมตะนะอืม โดน damage อะไรก็ไม่ลดนะ แต่มัน แป๊บเดียวเองอะ ไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่ ตอนนี้เวลาเดินผมจะอยู่ เอาทะลุมา ตอนนี้เวลาเดินผมจะได้ เวลาเดินแล้วโดนตีนะฮะ damage ผมจะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบกว่า ดูไอตัวขว้างระเบิดผมนะ มันได้ Little Shot มาอีกอันนะฮะยิงแฉกเสร็จแล้วก็ Little Shot ด้วย มันจะยิงแฉกออกมาสามอันแล้วก็ ยิงแฉกมาสามเส้นนะฮะแล้วก็แต่ละเส้นจะมีระเบิดสองลูกนะ สุดยอดมาก แต่ว่าลูกกระสุนมันจะค่อนข้างช้านิดหนึ่งนะ อ๋อฉลับมาแล้วอ๋อฉลับนะฮะ อืม ค้างคาว ค้างคาวผมได้ตัวโล่มาว่ะ โล่ป้องกันกระสุนนะฮะ จริงๆมันจะมี skill ไว้สำหรับ ตัวสัตว์เลี้ยงเราสามารถป้องกันกระสุนให้เราได้นะ แล้วก็มีเราได้โล่ สำหรับป้องกันกระสุนอีกรอบนึง แต่ถ้ามอนเรา ได้โล่ป้องกันกระสุนนะ ก็จะเป็นอะไรที่ฮามาก โอเค เอาหัวใจมา มา มา บอส บอส บอสมาดิ บอสมา เริ่มแข็งแล้วนะฮะ แล้วเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆ ก็จะเริ่มแข็งขึ้นเรื่อยๆ โอเค ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ กับบทที่หกนะฮะ โอเค งั้นก็ ขอจบ part นี้ไปก่อนนะฮะ แล้วเดี๋ยว part หน้ามาเจอกันครับ สวัสดีครับ